สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดี FC วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ สวัสดีไปยัง FC สปป.ลาวนะครับ สบายดีนะครับ ไปยัง FC สปป.ลาวทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ เจ้า Honda นะครับ Honda Wave Z นี่นะครับ Wave Z ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ส่วนใครที่ถามมาเยอะมาก จะ เวฟร้อยนะครับ จะแปลงเป็นคลัตช์มือนะครับ มันต้องใช้อุปกรณ์ชิ้นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวจะตอบให้ในคลิปนี้เลยนะครับ ไม่มีการตอบในคอมเมนต์นะครับ ตอบให้ในคลิปเอานะครับ นี่ เวฟ Z มันก็จะเป็นโฉมเดียวกับ เวฟร้อย S U Box นะครับ เวฟ Z รุ่นนี้ก็มี U Box เหมือนกัน เนี่ย เวฟ Z นะครับ เวฟ Z จะไม่มีลิ้นอากาศนะครับ เวฟ Z คาบู รูปทรงเดียวกันกับเวฟร้อย S U Box นะครับ เวฟ Z จะมีหลอดไฟหน้าหลอดเดียวนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูเวฟร้อย S U Box คันของผม คันนี้นะครับเวฟร้อย S U Box เนี่ย คาบูเวฟร้อย S U Box เนี่ย มันจะมีลิ้นอากาศนะครับ ส่วนรถใครที่มีกลิ่นเหม็นไหม้แสบจมูกนะครับ ลองถอดฝาครอบตัวนี้ออกมาดูนะครับ ดูลิ้นอากาศว่า ลิ้นอากาศมันขาดไหมนะครับ ถ้าลิ้นอากาศขาดมีกลิ่นเหม็นไหม้ออกปลายท่อไอเสียแล้วก็แสบจมูกนะครับ มีควันขาวออกเป็นละอองนิดๆหัวเทียนจะดำนะครับ ถ้าลิ้นอากาศที่อยู่ข้างในนี้ขาด ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์รหัสฝาสูบรหัสลูกสูบก็ ใช้ตัวเดียวกันนะครับ แท้งกลางเวฟ Z กับแท้งกลางเวฟร้อย S U Box คันเนี้ยมันตัวเดียวกันหมดนะครับ แตกต่างกันที่คลัตช์มือกับคลัตช์เท้านะครับ เนี่ย ส่วนเวฟร้อย S เนี่ยจะมี หลอดไฟหน้า2หลอดนะครับ เดี๋ยวไปดูเวฟ Z กัน เราก็กลับมาที่เวฟ Z เนี่ย คันเนี้ย มันงัดเกียร์ขึ้นลงไม่ได้นะครับ เนี่ย มันงัดเกียร์ขึ้นลงไม่ได้นะครับ สับเกียร์ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารถมันติดอยู่ในเกียร์ไหนนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเอามาจอดไว้นานแล้ว ไฟแบตเตอรี่ก็ไม่มีแล้ว นะครับ เนี่ยแตกต่างกันที่พวกเรือนไมล์ด้วย ครับ เนี่ย ล้อก็หมุนไม่ไปติดเกียร์โยกตึกตักตึกตักอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองมาลื้อดูว่า สปริงตัวขากรรไกรมันหักหรือเปล่า เดี๋ยวจะลื้อฝาคลัตช์ออกมาดู เนี่ยเดี๋ยวถอดฝาคลัตช์ ดูขากรรไกรลูกค้าก็บอกให้เปลี่ยนสปริงตัวนี้ด้วย เดี๋ยวจะเปลี่ยนสปริงขากรรไกร ดูซิว่าสปริงขากรรไกรมันหักจริงไหม เดี๋ยวจะถอดให้ดู เดี๋ยวจะพาถอดฝาครอบนี่ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่อง เวฟ110i นะครับที่มาจากมหาชัยนะครับก็ยังรอ พวกฝาสูบอยู่นะครับแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ รถคันนี้รอเสื้อสูบกับแคมใหม่นะครับเพราะว่าของใหม่มันจะ ช้ามากนะครับกว่าจะเบิกกว่าจะร้านเขาจะ โทรมาบอกว่าของมาครบแล้วผมจะได้วิ่งไปเอามาประกอบให้พี่แกนะครับก็ นี่แหละบางครั้งบางคราวนะครับใครที่มาซ่อมรถกับผม อยากจะได้วันเดียว ผมก็ทำให้ได้ถ้ามันมีอะไรแต่ถ้ามันไม่มีอะไรก็ต้องรออย่างนี้ครับเสียเวลา ใช้เวลานานอยู่นะครับกว่าจะเบิกอะไรได้แต่ละรายการ ร้านเขาไม่สต็อกนะครับเพราะว่ารถมันมีหลายรุ่นเหลือเกินนะครับสต็อกครบทุกอย่างไม่ไหวนะครับใช้ทุนสูงมาก เดี๋ยวผมจะถอด ไอ้ฝาครอบเครื่องออกหมด แล้วก็จะดูซิว่า มันเป็นอะไร ทำไมถึงเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้นะครับ ติดอยู่ในเกียร์เดียว ขี่ได้ต้องเข็นกระตุกเอาสตาร์ทไม่ได้ มีโอกาสน็อตขาดนะครับเพราะว่าถ้าซ่อมรถในท้องที่ที่ผมอยู่เนี่ย ถ้ารถคันไหน ขาดการดูแลรักษานะครับ น็อตก็มีโอกาสขาดนะครับ เห็นไหม มีแต่สนิมทั้งนั้นครับไม่เหมือนรถที่ ใช้งานอยู่ตาม ท้องที่อื่นๆนะครับสมุทรปราการนะครับ โซนอำเภอพระสมุทรเจดีย์เนี่ย ผมบอกเลยกินยากมากน็อตบางรถบางคัน เห็นไหม ข้างในนี่สนิมเพียบ นี้เราก็มาเริ่มถอดกันเลย ครับ น่าจะยังไม่เคยแกะนะ standard อย่างเงี้ยชอบมากครับ อะไรก็หาง่าย น็อตก็จะมีอยู่ประมาณสัก8ตัว ฝาครอบเครื่องมี8ตัว เวฟแซดเวฟร้อยมีอยู่8ตัว ทีนี้เราก็ใช้ด้ามค้อนนี่กระทุ้งมันออก ปกเกนก็มีโอกาสที่จะขาดอยู่แล้ว เพราะนี่น้ำมันเครื่องก็ต้องเปลี่ยนใหม่ น้องๆคนไหน ที่อยากจะแปลงคลัตช์ เวฟร้อยแปลงเป็นคลัตช์มือก็ต้องไปหา ฝาครอบตัวนี้มาของเวฟแซด นี่ไปหาชุดนี้มาเลยของเวฟแซด แล้วก็จะมีอุปกรณ์ของเวฟแซดทั้งชุดฝั่งนี้เอามาให้หมด เวท ชามคลัตช์ เดี๋ยวจะบอกใหม่เดี๋ยวจะเริ่มบอกว่ามันต้องใช้อะไรบ้างข้างในเนี่ย โอ้เห็นแล้วสปริงข้างในตัวนู้นหัก นี่สปริงขากรรไกรหัก เห็นแล้วแหละ เนี่ย <laughs> ซ่อมเวฟแซดทีไรเนี่ย ผมต้องเสียหัวตอกทุกทีเลย เดี๋ยวผมดูก่อนที่ว่ามันมีตัวจับไหม มันมีกี่รู ตัวจับพัดมันจะจับได้ จับไม่ได้ครับ เนี่ย มันชอบแตกตลอดเลยเวลาถอด เคาะให้เกลียวมันสะเทือนก่อนนะครับ แล้วก็ตบป๊อกเดียวเลย อย่ามาด่ากัน นะครับ นี่เคาะอย่างนี้ เนี่ยอันนี้ก็ไม่ออก นี่อันนี้ออก เคาะให้มันสะเทือนก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะเสียหัวตอกฟรี ตัวหนึ่งประมาณ 70-80 บาท ของโคเก้นแพงมาก ออกแล้ว โชคดีไป โคเก้นตัวหนึ่ง65 บาท สปริงตัวนี้หัก ถ้าสปริงตัวที่ผมว่าหักเนี่ย รถมันจะเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้นะครับ เปลี่ยนเกียร์เคมเกียร์ สับเกียร์ไปหน้าหลังไม่ได้เลย แล้วเราก็งัดไอ้ตัวนี้ออก ฝานี้ออก ระวังปะเก็นมันขาดมันมีปะเก็นอยู่นะข้างในเนี่ย นี่ เนี่ยอย่าพยายามให้ขาด เดี๋ยวจะเอาน็อตตัวลูกบล็อกมาถอด น็อตตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์20นะ20หรือว่า18 18ใส่ไม่ได้อีก เราต้องเอาตัว คลายเวทนี้ออกก่อนครับ เอาเวทนี้ออกก่อน นี่แหละ เวฟร้อยจะแปลงเป็นเวฟ Z ใส่คลัตช์มือก็ เอาฝาครอบเครื่องเวฟ Z มาใส่ แล้วเราก็เอาเวทตัวนี้มาใส่ เนี่ย เอาเวทตัวนี้มาใส่ แล้วก็เพลาข้อเหวี่ยง ลูกบล็อกเบอร์ 20 มิลนะครับแต่ว่ามันเข้าไปในรูนี้ไม่ได้ เราต้องคลายน็อต แผ่นกดสปริงออก เอาออกหมดก่อนเลย2ตัว ทีนี้เราก็มาค่อยๆคลาย ค่อยๆไขมันออก ระวังมันหักนะ KFM KFM KFL น่าจะตัวเดียวกัน แผ่นตัวเนี้ย KFL เป็นเวฟร้อยรุ่นแรกๆเลย แล้วก็มา KFM ทีนี้เราอย่าเพิ่งไปคลายถาดน็อตล็อกถาดน้ำมันเครื่องนะครับ น้องๆคลายน็อตตัวนี้ก่อน เนี่ยเบอร์20 มิลเนี่ยออกมาแล้ว ถ้ามีบล็อกลมก็ง่ายหน่อย กับบล็อกเขี้ยว ถ้าไม่มีบล็อกเขี้ยวก็สกัดเป้งเป้งอยู่นั่นแหละ ถ้าใครไม่มีก็ ค่อยๆพัฒนา ตัวเองขึ้นมานะครับช่างน้องช่างมือใหม่ ทำงานเก็บเงินเก็บทองซื้อเครื่องมือ มาเสริม เขี้ยวเล็บให้ตัวเรานะครับ ให้ช่วยให้ตัวเราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ของของลูกค้าก็จะไม่เสียนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่ ที่ยังทุนน้อยนะครับส่วนใครน้องๆบางคนพ่อแม่ก็ สนับสนุนก็อันนั้นก็เป็นเรื่องดีนะครับ อยากได้อะไรพ่อแม่ก็ซื้อให้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือ ส่วนบางคนก็ ทำอยู่แต่ ไม่จริงจังนะครับ นี่แหละ ชุดนิงที่เราจะต้องซื้อมา ชุดคลัตช์เวฟแซด ข้างในนี้มันเป็นรหัส KPG นี่ ชามคลัตช์รหัส KPG นี่ส่วนพวกผ้าคลัตช์ ไหม้หมดแล้ว อันนี้ก็น่าจะล้างทำความสะอาดให้แกไปครับ ถ้าจะมาไล่เปลี่ยนให้พี่แกก็โอ้สงสาร แกกำลังหาเงินส่งลูกเรียนมหาลัย2 คนเป็นรถพี่ชายรู้จักกันเนี่ยนะครับ นี่ลำดับต่อไป ที่เราจะต้องซื้อนะครับใครที่อยากจะแปลงเพลาข้อเหวี่ยงแปลงเป็นคลัตช์มือ เนี่ย ตัวนี้ด้วย นะครับ มันจะมีลิ่มอยู่เพลาข้อเหวี่ยงเวฟแซดเนี่ยมันจะไม่เหมือนรุ่น เวฟร้อยรุ่นเวฟร้อยมันจะยาวประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็จะมีพวก เนี่ย บูทตัวนี้หนาประมาณเกือบ20 มิลแล้วก็ใส่เข้าไป ผมถอดเมื่อกี้เนี่ยได้ยินเสียงลิ่มมันร่วงอยู่เนี่ย ลิ่มมันจะเป็นลิ่มอย่างเงี้ย ใส่ตรงเนี้ย นี่ เมื่อกี้ก็ จำผิดด้านได้ป่ะเนี่ย ด้านไหนเป็นด้านไหนเนาะ นี่ เราก็เอาฝั่งที่มันมีสีออกไว้ข้างนอกเลย จำง่ายๆ หรือไม่ก็หมุนเพลาเข้าเหวี่ยงหาตรงที่เขาแต้มสี เริ่มเกิดคราบสนิมเยอะแล้วครับ เนี่ย ใครที่ถามผมมาเยอะ เวฟแซด กับไนยูบ็อกนะครับ หอน นะครับ หอนคลัตช์กับหอนเกียร์ต้องแยกให้ออกถ้าหอนคลัตช์เนี่ย ให้เปลี่ยนเฟืองตัวเล็กแล้วก็ชามตัวนี้ใหม่ ทั้งชุดเลยนะครับเนี่ย เปลี่ยนคู่นี้ใหม่ก็หายหอนแล้วครับแต่ต้องแยกแยะให้ออกนะว่า รถมันหอนที่เกียร์หรือว่าหอนที่คลัตช์นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้กลับก่อน ถ้ากลัวจำผิดเราก็ต้องดูสีเนี่ยมันจะมีสีอยู่ ให้เราเอาฝั่งที่มันมีสีออกข้างนอก สีที่เขาแต้มไว้ก็อาจจะให้มันตรงกับริมนี่แหละ เสร็จแล้วใส่กลับไว้เหมือนเดิม นี่สปริงตัวที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันหัก มันจะเกี่ยวกับนู่นจะมีรูที่เกี่ยวอยู่ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิป ให้ดู อันนี้จะถอดไอ้นี่ออกไปล้างก่อน ตัวล็อกเกียร์ สนิมกินหมดแล้ว นี่ข้างในก็สนิมเพียบ นี่แหละใครบอกว่าหลายๆคนรถผมนู่นนี่นั่น แต่ก็เราก็อย่าลืมดูนะครับ ว่าถอดออกมาดูบ้างว่าไอ้ ข้างในนี่มันเป็นสนิมไหมใช้งานมา20 ปีดีเลยครับไม่มีปัญหา ก็จริงนะครับแต่ว่าเราต้องถอดออกมาดูแลบ้างเนี่ย มันจะมีสปริงเกาะอยู่ตรงเนี้ยเวลาตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันร่วงอย่างเงี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันร่วงอย่างเงี้ยมันก็รถก็จะเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้เวลาเราเปลี่ยนเกียร์มันก็จะห้อยอยู่เงี้ย เหลือแต่ความว่างเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่สปริงปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็จะดึงขึ้นเนี่ยนี่เวลาเราเปลี่ยนเกียร์ เนี่ยไอ้มันก็จะเกาะสลักแหวนดาวนี่ เกาะอย่างนี้ อย่างนี้นะครับเห็นไหม แค่นี้เองนะครับ น้องๆก็ทำการไปหาซื้อสปริงมาซะ มาใส่นะครับ ถ้าเราจะดึงไอ้ตัวนี้ออกมา สปริงตัวเก่าก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่รู้ เนี่ยจะหลุดเข้าไปในห้องเครื่องแล้วแหละ นี่ตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องก็ใสกิ้งไม่ขาด แต่ถ้าเกิดว่าเราจะหาสปริงผมว่า มันน่าจะอยู่ข้างในห้องเครื่องนู่นแหละครับน่าจะต้องผ่าเครื่องหา แต่เราต้องลองเอียงรถดูก่อนเผื่อมันจะร่วงออกมาตามไหลมาตามน้ำมันเครื่อง ถ้ามันไม่ไหลออกมาเราก็ ปล่อยมันซะ นะครับ หรือไม่ก็หาแม่เหล็กมาดูดดูนะครับ ก็ เอาใหม่ หนึ่งเลย น้องๆจะแปลงคลัตช์ใช่ไหม เนี่ย ชามคลัตช์แผ่น Wave Z เวททวง ไอตัวเนี้ยเวฟร้อยเดิมๆมีอยู่แล้ว เนี่ยแล้วก็ไอชุดเนี้ย ของ Wave Z ทั้งชุด Wave Z รุ่นนี้จะมีแผ่นพิเศษด้วยนะครับ แล้วก็ เพลาข้อเหวี่ยง กับเฟืองตัวเนี้ยแล้วก็บูทรองข้างในนู้นแล้วก็ ฝาครอบแท้งแล้วก็ตัวเนี้ย ถ้าอยากจะแปลงกันจริงๆอ่ะ นะครับแนะนำให้ไปหาซื้อรถ เชียงกงนะครับ มอเตอร์ไซค์เก่าๆที่เขาจอดไว้ตามเล้าไก่นั่นแหละไปลองคุยกับเขาดูว่าเขาจะขายให้เราหรือเปล่านะครับ คันนี้ก็เจอแล้วนะครับสาเหตุสปริงขาเกาะเกียร์หักนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปซื้อสปริงขาเกาะเกียร์มาใส่ใหม่นะครับแล้วก็ มาล้างทำความสะอาดแล้วก็ประกอบกับนะครับคันนี้ก็จะเปลี่ยนสปริง ขาเกาะเกียร์ แล้วก็สปริงที่มันอยู่ข้างในนี้หนึ่งตัวแล้วก็ ประเก็นฝาคลัตช์แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากมายนะครับ ส่วน Spark Nano มีพี่ FC คนหนึ่งถามมามันก็จะเป็นคล้ายๆกันนี่แหละ อาจจะมีปัญหาที่ตัวสลักแหวนดาวหรือว่าอาจจะเป็นระบบตัวเข้าเกียร์ของเวฟ Spark กับเวฟมันไม่เหมือนกันเนาะนะครับถ้าจะให้ดีก็ต้องเอาไปให้ช่างเขาแกะดูให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะมีสาระบ้างไร้สาระบ้างนะครับ อันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ก็ยัง หวังนะครับว่า FC ผม หรือว่าคนที่เขาติดตามช่อง YouTube ของผมเนี่ยให้โอกาสนะครับ สนับสนุนผมไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึง 50,000 หรือว่าแสนซับนั่นแหละครับหวังไว้นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้วิดีโอนี้ ใช้เวลามานานแล้วนะครับ ต้องล่ำลากันไปแล้วนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม